เออตามที่ว่าแหละเรื่องอาหาร
จักมือมัน
เออ ก็ยังวะ
ว่าสิมีแนว
เอาคือบ่ใส่สายเก่า
การขันมองพนามสิคงตาฮะ
ดู ตะแกรงกันยังสิสายอันเก่าเนาะสายไฟก็อันเก่าติ
จุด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  แบบนี้ให้พี่โรดโดดเลย เกือบปีหนึ่งเลย
บ่มีหยังเล่นละ
มีแต่ของแต่ก่อนไปชั่วมือเลย กับตุยตี ไปอู่ไกลไปนำนะอัศวินเบิดคอกเลยอยู่นี่ก็เบิดคอกเลย ไปจุดไกลทำอย่างบอกว่ามึงจะทำไซสนเอา
เออ
เอาละเอาเราก็เอา บอกงมลงใส่ไงกู เดี๋ยวมัน
จึงสิบ่ ได้เจ็บยันคนแม่นบ่ ก็บ่ต้องฮักกันเลยเกิดแค่
กันซ้ำมั้ง
กัน
เฮ้ย
ก็ได้น้องลา
อ่ะถือไว้เอา
ทำแล้วไปนะ บืนไปใช้ตี 3ของกู ลองเพลงในกระซังเขาลิเกไว้ก่อน
ภาษีไลมึงลงเวทีเลย
มาเที่ยวส่งยิ้มให้บ่ต้องมาหลงมาลองใจอ้ายดอก
สวัสดีครับพี่น้องชาว Facebook แล้วก็ YouTube สุภูสุคนนะครับผม ทางไหนก็แล้วแต่นะครับผมสวัสดีไปทาง FC นะครับผมช่างโด่งออดิโอนะครับวันนี้นะครับผมกับซิมานะครับ นี่ครับต่อสายสัญญาณแล้วก็ต่อสายลำโพง ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับผม ต่อฟังนะครับตู้เพิ่นไปซื้อมาใหม่ มือสองมือสามเขาแล้วมาเอามาพ่นสีใหม่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณนะครับผม ผู้ใดที่มีหลักการหลายคนอีกอะอย่าว่ากันนะครับ อันนี้เครื่องเสียงบ้านๆนะครับ เอาแบบแรกเลยนะครับผมอันนี้สายสัญญาณนะครับ โอ้ เดี๋ยวสิ่งที่ขาดไม่ได้ นี่ครับพี่น้อง มิกโอ้หมดกัดโอ้ หมดได้หลาย นี่ครับผม หมูครับรุ่นใด6 Channel นะครับ ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์แท้นะครับผมแล้วก็มี USB นำนะครับผม กะมาเริ่มต่อกันเลยนะครับ นี่ครับผม สัญญาณออกนะครับสองเส้นนะครับผม อย่าว่าผมเด้ไผมีหลักการหลายกว่านี้ มองได้เฮ็ดแล้วเสียงออกมาดีเฮ็ดเลยครับผม ใส่อะไร EQ ใส่ไป นี่ครับแล้วก็ออกจากนี่ออกจากมิกมาเขา EQ ครับ นี่ครับเขา EQ สองเส้นนะครับผม ต่อไป สายสัญญาณ cross นะครับ สายสัญญาณออกจากคอร์สออกจาก EQ นะครับ มาเขาคอร์สครับผม สองทางครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผม ใส่ดาบ power นะครับ ตัวนี้เล่นเป็นสองทางนะครับผม นี่นะครับสองทางครับผม เพราะในตู้ต่อเป็นสองทางไว้นะครับ อันนี้พี่ชายได้กดยังไว้บ่นี่
บ่
ไม่ได้กดยังมันวะ
ยังเดิมๆเลย
แล้วก็สายลำโพงครับอ้าว ใช่แล้วคือมีแต่หัวสเปรย์ขนหมดเลย ได้ถอดตีสัตว์ ไม่ใช่โค้งไม่ใช่ นี่พี่น้องอีกเส้นหนึ่งครับ ต่อแต่อันนี้ซื้อ อีกเส้นหนึ่งนะครับผม มันจะของเก่าๆครับพี่น้อง ไม่ดีกับมูกับมิกนะครับ มิกซื้อไหม มือมีแต่มือสองมือสามครับ <coughs> เดี๋ยวผมแบบนี้นะครับ คนที่มีราคาหลายกว่านี้ก็อย่าว่ากันนะครับ
ไอ้ของลูกค้าวะ
อันนี้ของแมน มาเบิ่งเพจเพิ่น นี่ครับนี่พี่น้อง มือไม้ครับพี่น้องนี่ สามงานแล้วครับ ฝุ่นกับสิจับจังน้อยครับผมพายุเขา
ไม่จะไปล่างอาชีพอยู่
เอามิกนะไปล้างอัดฉีดโอ้คือเท่ มิกไปล้างอัดฉีดวันนี้
เก็บเงาไว้เนาะ แต่ว่าเขาไปเรื่องของคนแดงดื่มไปเลยไหมเขาลืม เป็นลืมไปเลย
เขาเหลือ
เขาจะขยายทาง
นี่ครับผมปลั๊กไฟครับ ติวตัวมาเล่น วันนี้ปลั๊กคิวครับผมโอ้ฝุ่นกับปัดไว้ แต่ช่วงโควิดบ่มีงาน
เดี๋ยวเวลาฉีดยังไงมัน
จะเอามิกไปล้างอาจีดไหม ที่ได้ไหน ไปป่ะเพลง
แล้วพระเบอร์ใช่ล่ะ
ธรรมดาเลย
Test one two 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 ได้ปะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ1 2 3 4 5
เสียงดีครับเสียงดี
โล
วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะ
เก็บส่งไปอยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โอเครู้เรื่องเลย
พูดดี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 
มันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะคนใจไหม
เพราะคนใช่ไหม
ยังมันช่างถูกใจ
ถูกใจถูกใจถูกใจ
ทำไมมันเมาอย่างนี้ เอาเก็บตกไม่ได้
ยังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดินเพื่อนมันไทยเลยเอาไปลงกลมลายเดินไอ้อะสะดุดหาว่าคออ่อนเดินลงกันตายต้องคายเสียดายเงินทองทันทีทำใจตอนน้องดิ่งดิ่งแกสุขดีดีให้รู้ว่าเมาดีดีเดี๋ยวมันจะเป็นกันที่หลี ลองดูดีพี่ตรงนั้นมองไม่เห็นพี่หรือว่าตัวนั้นเป็นพี่ตานีโอ้โหโอ้โหตาเราไม่ดี
เก็บตกไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะความใจไหม
มันเป็นเพราะคนใช่ไหม
ว่ามันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเมาอย่างนี้ เอาแกส่ง
กูอยู่ในทางพี่กลัวเมาสันเมาเป็นประจำและกูก็ยังย้ำและกูก็ยังเติมอยู่ที่เดิมเดิมไม่ให้ตรงกูก็เซอยากจะมาเธอไปทะเลเธอไม่ไปตังกูจะเพกูใช่แบกกูมาแซงกับพี่เธอก็แฟนก็ไม่ค่อยจะโอเคแม่กับผมมีทางกินเทเธอแต่เมาก็จะพาเธอไปนอนกับเธอมันเองในละครแต่ว่าเธอในกระเป๋าในทุกตอนพาเธอไปนั่งดูของละสะออน
เอาแกส่งมาอยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โอเตรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
มันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
แต่ว่ามันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเมาอย่างนี้ ถ้าเก็บส่งไม่ได้
เก็บทรงไม่ก็อยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของปีสูบแล้วชื่นใจด้วยพลังเข้าไปว่าสมองลืมไหลฉันก็เมามากไปฉันเมากินเส้นให้เป็นเส้นตกความเดินทางเส้นกันเดินไม่ได้อะจากที่พอเราทำมันเป็นน้ำเป็นไหลก็ต้องไม่ได้อะยืนยงยงกันทันรถกับเดินแล้วเธอหัวใจจะวายอะอาการจะเป็นจะตาย
แกส่ง
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
มันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใจไหม
เพราะวันใช่ไหม
แต่ว่ามันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
มันเมาอย่างนี้
พอเก็บทรงไม่อยู่